ครับวันนี้ก็มาดูพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับกำลังใส่ดิน อยู่นะครับ วันนี้ก็วิ่งงานเที่ยวนะครับอยู่ลงบ้านปราสาทครับ วันนี้ก็วิ่ง เจ็ดคันเหมือนเดิมนะครับ รถ แมคโครตักคันเดียวนะครับวิ่งไกลครับเพราะว่ามัน ระยะทาง กว่าจะมาแต่ละเที่ยวนะครับ ทางลำบากนะก็เลยต้อง ตักคันเดียวเพราะว่าจะตักสองคันนี่ก็แมคโครจอดรอนานครับ ก็เลยให้มาตักคันเดียวนะครับ วันนี้โคมัสุมาตักนะครับ ร้อยยี่สิบครับ รุ่นหกครับของโคมัสุ ของใจประเสริฐนะครับ วันนี้พิกุลทองก็เพิ่งจะมาเที่ยวแรกนะครับ ชุดทีมงานออกไปหมดกันแล้วครับ เหลืออยู่คันเดียวนี่ครับเพราะว่าติดธุระช่วงเช้านะครับมาสายหน่อย หรือล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับ คันนี้ก็ รถในตำนานนะครับออกมาได้สิบห้าปีแล้วครับ แล้วก็ สภาพอยู่สภาพเหมือนเดิมนะครับดูแลรักษาอย่างดีนะครับคันนี้ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปหน้าของพิกุลทองดั้มซิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ